สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ น้องยูกิทำเรื่องอีกแล้วนะคะ งานนี้นะคะเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สิบหก ค่ะ เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ ซึ่งน้องยูกิก็บอกถูกอีกแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ ใครมีโชคดวงสมพงษ์ก็ได้ไปนะคะ แต่แม่อุ้มมีการบอกย้ำอีกทีนึงแล้วนะคะ ปังๆจริงๆเลยนะคะ
ให้ดูหน้าค่ะเฮ็ดหัวดีๆนะนั่ง
ดีแล้วอุตส่าห์สระผม
อู้จะว่าใส่คำว่าอุตสาห์เลยเฟิร์สหน้าขาวเนาะสวัสดีแม่กุ้งค่ะแม่กุ้งไม่เจอกันเลยค่ะแสดงว่าแม่กุ้งติดงานไม่มาเมื่อคืนนี้น้องโบนัสมาเป็นหมาซิบาว่าสวัสดีนะคะแม่แม่สวัสดีค่ะดีใจเห็นคอมเมนต์แล้วซื้อหวยอะไรดีท่านไม่รีบถามว่าจากไหนนอนได้ฝันบ่นี่นี่เพิ่นกำลังฟังดูปากได้ฝันบ่ฝันหรือบ่ฝัน
ไม่ยังไง อ่าก็ก็หาย
ว่า
เอาเผ็ดไหมตำซั่ว
เผ็ดขอบคุณค่ะสามเก้าเก้าสามอาจารย์เอาเพชรบ่เมื่อวานได้รับของแล้วนะคะตอนนี้เด็กๆคงหิวมากค่ะกินหมูอะไรนะเฟิร์สสวัสดีแม่ไหมค่ะสวัสดีพี่ชนานันท์ค่ะยังไม่ได้เดินทางกลับค่ะเพราะว่าเรามีงานอยู่มือมืออื่นอยู่อำเภอบ้านไม้ใช่พดแต่เศร้าช่วงเศร้ามันก็เลยต้องได้นอนอยู่นี่ค่ะบ่บ่อยากกลับไปกลับมามันพ่อกระเทือนขั้นมีช่วงแรกนี่กลับอุดรแล้วค่ะกลับไปนอนบ้านแล้วก็มาแล้วค่ะเพราะว่าคืนหอดบ้านค่ะตอนนี้น้องยกมีสมาชิกเพิ่มเป็นสี่ตัว <laughs> เบิ่งกันสาวยกค่อยอยู่ค่อยทัน <laughs> ค่อยเงี้ยงบอกก็เป็นก็เป็นแต่ยากไปหนาแท้ <laughs> เห็นข่อยเลี้ยงดีก็จะแม่นเอามาปล่อยข่อยดิเอาเขาอันหมดแล้วค่ะว่าซั่นเอาตัวใดอันแม่ตัวใดมื้อนี้วันที่สิบหกเลยเนาะสามเก้าสถิติฝันได้เตะได้ได้ได้เลขเตะ
ก็คือบอกอยู่ก็คอยงานตามประมาณนี้อยู่
ซื้อแล้วสามเก้าเอาแม่คือบ่ได้แต่ละเก้าสามสามเก้าได้ยินบอกลูกสาวบอกแล้วเด้อมิวมารู้ได้นะว่าเขาได้ยูมีพันเจ้าของจันเจ้าของค่าเราเถอะว่ายูมีพันเจ้าของแต่ไปว่าเป็นแล้ว
อ้าวเหรอ
ว้าวน่ายิดมาก
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะพี่พันนาสวัสดีแม่สมปองค่ะ
ไม่ใช่หมู
อุตส่าห์แม่ปองแล้วโทรหาพ่อตุ่มแต่เสาแล้วเป็นห่วง
คือพี่ฮะ
เป็นห่วงอ่าเหมือนกันค่ะเห็นบ่ค่ะการเดินทางจังรถตู้แดนเซอร์พี่ลำไยเมื่อเมื่อวานเนี่ย ไปงานเนาะก็จะสิเกิดอีหยังเกิดเฮาบ่รู้หรอกว่ามันสิเป็นจังได
อืมไม่ได้ได้หมูก่อน อืม
เฟิร์สขาวขึ้นมากเลยผิวดีมากเลยเฟิร์สตัวเนี้ย
อืม
ใช้อะไรเหรอ เดี๋ยวใช้อะไรเหรอ
อลิสไหม
ได้ใส่สบู่บ่ค่ะ
ใช่ครับ
ผิวแบบผิวหน้าดีมาก
ตรงไหน
ว่าตรงไหนจะเบิ่งหน้าเป็นอมชมพู่เลย
โอ้ยค่อยเลี้ยวเบิ่ง
ทุกคนเมื่อก่อนหน้าหน้าพี่เฟิร์สจะเป็นแบบ บอจะเป็นผิวที่ลุ่มขนกว้าง เป็นผิวผู้ชายเนาะเขาจะรูมขนกว้างแล้วแบบ
ว้าย ว่าไป
แต่เดี๋ยวนี้รูคุม
ใส่อีกจะของนี่เนาะ
รูขุมขนไม่มีเลยค่ะ
ว่าไป
รูขุมขนหาไม่เจอเลยหน้าพี่เฟิร์สใสแล้วขาวอมชมพู่ก็ยังแต่งหน้าตลอดเวลาที่จริงแล้วน้องไม่ได้แต่งหน้านะ
รูผมไม่เห็นนะเห็นเหลือแต่ขน
อีหลีเฟิร์สหน้าดีขึ้นบ่คักแต่ก่อนหน้านี่มันอยู่กับเกียโยกเด้ หน้าทรงเนี่ยโอ้พี่หยกเกียโยก
ว้า
ไม่พี่หยกอะผิวดีไงแต่ว่าเฟิร์สจะเป็นเป็น feel ผิวผู้ชายอะ
เอา
เป็นรูมขนกว้างๆอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้หน้าละเมียดละไมมาก
เอา เอ๊ะ เอ๊ะ
หน้าละเมียดละไมค่ะสวัสดี
เริ่มจะพิจารณาตัวเจ้าของแล้ว
สามเก้าเขามารับแล้ว
เรื่อง ยิ่งเรายิ่งยิ่งหาย
ค่ะ
อันมาซะ เอา คือว่าไปทั่วเนี่ยอันนี้อย่างค่ะพี่น้อง
เมนบ่อันไหนมันอันมันสิถูก แค่เบิ่งเด้อบ่เสีย
มื่อเจ้าก็ซื้อถอยลง <laughs> ซื้อสี่สิบก็ซื้อ <laughs> สามแปดสามเก้าสี่สิบ
อันนี้คือหยัง
ไม่สามารถซื้อได้อาจจะเป็นเลขดังหนูไปเอามาจากไหนอ่ะ
บ่รู้ว่ากี่ฝันเห็น
ฝันเห็นเลยมันปะ สวัสดีพี่ต้นนะคะ
หาพ่อ
อืม
อันนี้คือซื้อบ่ได้แม่นบ่
อธิบายเลขอธิบายเลขอันให้ลูกสาวฟัง
อธิบายเลขอันเขาต้องบ่ได้ต้องอธิบายเลขมันบ่เข้าใจ
อืม
ที่หลายเห็นรูปปูปะ
บ่
อืม
อย่าเล่นมุกกี้ต้องการจริงจัง
ว้าว ลูกสาวกินซุกี้ค่ะเอากี้ก็เป็นแต่แซ่บจ้ะ
เอาอีหลี
สุกี้
อืม สวัสดีแม่บัวทองค่ะอันกินราดหน้าเหรอ
รูปูที่ไม่มีรูไง ไม่สามารถ
สวัสดีนะคะพี่เพชรรัตน์
มันไม่มีปล่อง
สวัสดีพี่ยุวดีค่ะ
ไม่สามารถเอาอะไรลงไปได้อีก
สี่สิบเก้าครับซื้อขึ้น ที่บ้านไม่อั้นค่ะไม่อุ้ม บ้านไหนแม่ กลับหัวไปสามสิบหกค่ะ ปูด้วย ตำซั่วฮะ โอ้กลับเห็นอย่างนั้นมาเสียเบิ่งตำซั่ว สวัสดีแม่เจียมวัดค่ะสวัสดีพี่ปานีค่ะ ปากก็แดงเนาะ
อมรัก
นาน นุ้ย
เขาจ้างเขาอยู่บอก
อมรัก
เขาจ้างเขาอยู่บอกเขาก็ได้ไปโฆษณาให้เขา
จ้างจ้าง หมูกระทะเมื่อคืนนี่เด้อ หมูกระทะเมื่อคืนนี่เด้อบอกสมุนอันรีวิวพร้อมเด้อ ค่าจ้างก่อน
บอลอะเขาบ่ได้ใส่จักเทียพี่บอลถามอยู่มึงทำไมมึงไม่เอามาให้
แม่บัว เอาแม่เอาให้มันเลยนะ
บัว
มันทำหายเหรอ
อืม
ช่วยไม่ได้ค่ะทำหาย
ทำไมมึงไม่เอาลิฟต์มาให้กูใช้บ้างวะแบบนั้น
อาจารย์เบียร์ให้สามสิบเก้าค่ะเลยอ่านเอาอาจารย์กี้ก็ให้สามสิบเก้าบัน ยากแล้วมัน แต่น้องๆแดนน่ะ ได้สบู่ได้อะไรไปแล้ว เยอะนะคะ หน้าหนาวก็ไม่ไม่
เอาแม่สร้างหยัง
มาห้ามนะตั้งข้าวผัด มาฝาก
พ่อกินยังเนี่ย
ข้าวผัดเรื่อง พ่อกินกาแฟเบิดไปมาฝากไอ้มีแค่ไหนเนาะ ไม่กินหยัง อาจารย์เบียร์คนตื่นทำมันบ่มันบ่นั่นเสือนั่นบ่
ไม่มา
สวัสดีค่ะพี่เมตตา
ปั๊มพี่ที่ปั๊มเชี่ยวปั๊มปตท
ว่าจะแวะนอนอยู่ปั๊ม
ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ไม่เล่นตอนเช้าเนาะ พากลับไปนอนเขาใหญ่แล้ว
กลับบ้านแล้ว
เราจะพาไปตั้งแคมป์
ก็ว่าสำคัญอ่ะว่าแม่ก็แล้วว่าไป
ถ้ามีเต็นท์อยู่อันหนึ่งที่ยุกิใส่ไป
เอาเขาก็คือบ่ไปกันนะ
มันมันจะเศร้ามาประทัน มาทันยังไงเนาะโง่ขึ้นไปอีกคนอ่ะ
เนาะทำไมมื้ออื่นบ่มีงานเขาก็จะไปตั้งแคมป์
ก็มีเต็นท์อยู่หลังหนึ่งเดียว ที่เราใส่เปลี่ยนผ่านอ่ะ อันนั้นแหละแม่เคยนอนในหันอยู่เด้อไปงาน
ยังก็นอนได้บ่
บ่รู้แล้วศาสตร์ปูจำได้บ่เที่ยวไปงานกระทิงแดงที่มีสามงานด้วยกันเมื่อนั้นน่ะเฟิร์ส แม่ไปนอนอยู่หลังหัน แล้วก็คว้างตะวันแดงคว้างตันแม่เฟิร์ส
เส้นนี้ล่ะ เส้นนี้ล่ะคุณรู้ว่าเป็นหยังแม่เพราะนั่นแหละ เส้นนี้ล่ะเมตรยี่หุ้นเมตรยี่เห็นปะมันร้อยยี่สิบแล้ว เหลืออีกสามสิบเส้นแม่ถ้าย่างมุม มันก็เหยียบขาได้แล้วสบาย
เออว่ะพี่ว่าอยู่
จะบอกว่าคอยหุ่นดี
แม่เตีย
อืม
สูง ขอนอนไหนเฟิร์สกับนอนไหนแล้ววะ
เอา
เอ๊ะ
หมายความว่าไงนี่
เอ๊ะบ่เคยเขาจักเที่ย
ไม่ไม่ยอมตายคน ไม่ยอมเจ็บคนเดียว เจอกันเด้อลูกกินฮอดยี่สิบเจ็ดค่ะเจอกันค่ะที่อุบลนะคะยี่สิบเจ็ด พอตุ่มมากินแต่เสียบแล้วกินยังเป็นแต่เสียบหรอคะ
เออ
แซ่บทุกอย่างเหรอเนาะ
น้องยูได้หวยยังครับ เห็ดปาก
นั่นเห็นบ่
หนาวไหมคะอากาศดีค่ะอากาศเย็น
ออกมื้อนี้ติพ่อ
ๆอืม
อืม
ถ้าเบิ่งเลย
มันเนี่ย
ขอบคุณนะคะเสื้อสวยๆจากแม่ป๋อมนะคะ ใส่แล้วเด้อแม่ป๋อม ชุดนอนอุ่นๆจากพี่เอ็มนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู ชุดนอนขน
ใส่นอนเมื่อคืนเออเมื่อวาน
เมื่อคืนวัน สวัสดีแม่สมบัตินะคะ แม่แม่เปิดหาตาเนี้ยมาเอลูกสาว
<laughs>
<laughs> เพื่อนเหรอเพื่อนครูเพื่อน
เสียงไหม <laughs> ว่าเป็นตาย่าน
มามาแล้ว
มันเป็น มันน่ากลัวนั่นน่ะ มันดุมากเลยนะ เขียนติดหน้าบ้านมาหมาดุเข้าไปไม่ได้ชี้ว่าว่า
ตัวท่อม้วน
สวัสดีค่ะพี่มนตา
เป้าอันนี้คือเป็นเสียง
ปากแห้ง
พี่เฟิร์ส จัดการส้มตำให้หมด
เอา
ดูแล้วพี่เฟิร์สแบบกินข้าวน้อยหน้าแหลมแล้วค่ะ
มาแรงแอมชวนที่ใช่
ดูสิ
นี่ไง
เอามีงานต่ออีกเดี๋ยว ไปดัง
ต้องซื้อตามจำเลย
บอแมนคนคือกันกับว่าโอ้เหรียญมุกเนาะ น้องไปลาวันที่ยี่สิบสองค่ะ
โลกนี้มันคือโซฟาเด้
สวัสดีพี่แซมค่ะพี่แซมเจอกันหน่อยไหมบ้านใหม่ชัยพจน์เนาะ
อ
สองงานเอาสิท้าทายหน่อย
อุ้ยอย่าไปท่าแล้วดิตัวเรา
ท้าแม่เฟิร์ส
รีบตรวจรอบรีบตรวจรอบ
แล้วก็ได้นอน
ท้าแม่ อุ้ยน้องว่าอย่าไปท้าแล้วแต่ในตัวแล้วเพราะว่าน้องรู้ว่าพี่แซมมันคนจริง
อืมพี่แซมไม่ได้นอน
ท้าซิทำหน้าตาท้าทาย
อืม
<laughs>
รีบตรวจรอบ
สวัสดีแม่สีนวลค่ะ ก็ว่ามากินหมูกระทะน้ำเขาเนาะแซ่บมาขึ้น ก็กินยังก็เป็นแต่แซ่บเลยค่ะจำบะฮวงพอตุ้มหล่อ เก๊กมาใส่ก่อน
เอา อุ้ยผู้ใดเนี่ย
แม่วิมล
รับเสื้อไปเลย
ฮะ
รับเสื้อไปเลย
ผู้ใดย่องว่าพ่อตุ้มหล่อรับเสื้อไปเลยคนเห็นย่องไปเลย ผลิตบ่ทันเอาเอามาจากไหนพ่อยี่แจกแบบผู้ใดย่องพ่อ
อ๋อ เออ
ไอ้
ไม่ค่ะ เฮาเจ้าของร้านเพิ่นเพิ่นไล่หนีเด้
มาเร็วมาเร็วมาลูก อืม
จะบ่ฮู้ว่าสิไปกินข้าวกินน้ำใส่จะสินอนใส่ละมื้อเนี่ย
ผมมีคิวงาน มื้อนี้ผมมีคิวงานพ่อสามารถ
ปั๊มน้ำมันละเนาะหล่ะเนาะ
พ่อสามารถที่ให้เขาเล่นเต็มวงเลย
เฮ็ดหยัง
เชื่อพ่อปะ
ที่ยังไง
ถ้าบ่ซื้อไผ่อยู่เซเว่นไป
อ๋อเซเว่นมันมีไผ่ขายติ
นี่
สวัสดีพี่ป้อมค่ะ
เขาจะไปดูมั่ง
ฮะ
เขาจะไปดูมั่ง
มันเนี่ย
มันบ่มีดอกเว้ยมันมีอยู่ติพี่ หรอ
มันนี่ก็ได้อาศัยนอนอยู่แถวอัน
มันคือว่าสิว่า
แห้งกระบอก
แม่นบ่เฟิร์
รอมันจะ
มันนี่ก็อาศัยนอนแถวปั๊มน้ำมันบ่
กดหาหวดแบบนี้
บ่แม่น
ก็คือสิอยู่ลาวบุ
เพราะอย่างเขารู้ปะ เขามีกฎหมายให้เล่น เขาเลยเพิ่มตัวนี้ขึ้น
อ๋อมีกฎหมายเรียนได้มั้ง
เห็นปะ แม่น เวียดเป็นเวลา
อ้าวซื้อมาค่ะนี่
บ่
รู้สึกอยากกินขนมเค้กไหม
เครียดแล้ว
เนี่ย
รู้สึกอยู่แวะคาเฟ่เนี่ยอันแม่แล้วก็ออกมา
อันแม่น้องโบนัสบอกว่าแม่นอยู่พุ่นว่ะ
ทำเลยเนาะบัดนี้
กินข้าวไม่ถึงคำ
โง่ขึ้นไปอีกพุ่นว่ะ บ่แม่นโง่บ่แม่นโง่ขึ้นไปทางหลังอ่ะ
มงนกแก้วบ
โง่กันบ่ได้เลย่
นกแก้วเหรอ
เออมันสิมงนกแก้วบ่
นกแก้วก็ได้บ่ซี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กเวอร์
เออนั่นแหละ
ซ่อนแม่นี่กินกินน้ำใดบ่เนี่ย
ยานกแก้ว
มันก็เป็นยังเสียว
แต่เกี่ยขึ้นหยำป้อนกันอยู่
มันก็เป็นยังเสียว
เห็นว่า
เอาเอาเกี่ยวของเจ้าของ
เออ
เอาซ่อนอีพ่อนะ
อือฮึ
เอ๊ะบ่
เอาของเจ้าของก่อน
อุ้ยกี่คิดได้ซื้อหอมหอมไป
เอาของเจ้าของก่อน
อุ้ยกี่คิดได้ซื้อหอมหอมไป
ถ้าแม่กี่ได้สามสิบเก้าสันแซม
เออ
ตรงกันไงจานเบียร์มันฝันพร้อมกัน
บอ ตอนบอกอีมาที่แรกนะแม่
อืม
ในใจคิดว่าอีนะแม่
อืม
แต่ว่ามันบอกออกมาเองอี พี่ยิบไปแคปอะไรมาเนาะ กีไม่ได้ตั้งใจเมาได้พ่อตอนกีคิดได้ซื้อ
เออ
จะได้จังแอะแอะกับใครดิพี่
อืมอืม อืมเอาของเจ้าของ
บ่ แอะเป็นภาษาลาวกับใครดิ
ว่าทำเป็นกี่เดียด
อันนี้ อี
ทำเป็นกี่เดียดใส่กี่กับ
อี
พวกอันยำไม่กินเนี่ยในบักขามกับให้เขายำ
เออมีแต่พอได้อย่างก่อนแต่ว่าแม่น่ะขี้เดียด
แม่ขี้เดียดตะกองขี้เดียดลูกความ
เออ
<laughs> รีเฟิร์สของเหลือกินเล็กน้อยแม่ก็บอกใส่ปากกับกอง
ก็คือกัน
เขาไปน้ำกันในอยู่เขาขี้เดียดคนเป็น
แต่บอแต่ว่าดีแล้วเพราะว่าเด็กน้อยมันติดเชื้อได้ง่าย
ถูกก็ฟันแล้ว
แต่ขนาดยำให้หมาให้หยังเพิ่นก็ข้อแข็งอยู่
บ่แม่รู้สึก
อ๋อตะกี้
บ่ได้เฟิร์สเขารู้สึกว่าฟันเราไม่ได้สะอาดพอสำหรับเขา
ตะกี้ทอดหมูหน่อยๆ ตะกี้ทอดหมูหน่อยๆพ่อย่านน้องบ่อิ่ม
ยำก่อน แขวหนูบ่คม
พ่อก็จะกินชนิดน้ำนี่แหละ
ยำป้อยจนฮอดปอดสาม
เออ
พอสามนึงเนี่ย
เออ พ่อ
ไปนั่นสิบปีแล้ว
ไปแข่งร้องเพลงพ่อยังป้อนเขาอยู่เลย
แจ้งเราอายุสิบปี
โอ้
แต่ยังยำป้อนอยู่นะแต่ละกลาง
ตัวที่พี่เขาเขียนลงนะคะแม่
เออ
ได้ข่าวว่าอันนะครับ
ฮะ
สามเก้าเก้าสามอัน
น่ะเห็นบ่เดี๋ยวนี้มันสิถือถ้าเบิ่งเด้อ
ม่วนม่วน
ซื้อกับ หกหกสามสามหกซื้อกับหัว
แต่ว่าอย่าคาดหวังเด้อจ้างวดใดบ่ถือก็สิว่า
ปันว่าไล่ไล่ยิ่งกันเรื่องในหนังเพื่อน
พ่อนอนตรงประตู
จะนอนตรงประตู หน้าปูนั่นแหละประตูมันตรงอ่ะ แม่แม่คะ
ไม่ได้เอาแก้วหูดเอาหนูปากกาเอาแก้วหูด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไลฟ์ให้ดูต่อนะคะ หลังจากหวยออกแล้ว
ถ้าเจอแม่เราติดเชื้อแม่แม่เห็นอัน เห็นคลิปอันคลิปที่ไปเรียนอันย้วนนะ อีสานลำเพื่อนเอ้ยอีสานลำสิงแต่กี่ปีไก่ที่ใส่สุดสูพี่ก็เหลียวเบื้องหน้าหานเนาะไปกับซิมี่อันอีหยังสักอย่างนี่ล่ะมือนั่นเขาก็เลยไปเมนใน ติ๊กต็อก อัน กาดข้างหลังสายตาอ่านกินมากน่ากลัวมาก
สวัส
อ้าวกินเหล้าไปเลย
สวัสดีพี่แต้มค่ะสวัสดีแม่สาค่ะ
แม่นว่า
สวัสดีแม่เกสร ไปอ่านกินใครอยู่บนเวทีเหรอ
อ่านกินเหล้าเมนู
ไปอ่านกิน ไปอ่านกินใครไม่รู้
เจอ
บ่เรียนไหมจักเทื่อเถอะ
เมนูบ้าเล่นไหนจักเทีย
แม่นุชอยู่ห้านาฮานใช่ไหม
แม่นแม่ที่สารลำเพลิน
มันมา โอ้ไปอ่านกินเราอันแม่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 กับบลินให้อะ
อุ้ยบ่แม่นได้กินอยู่บ่มื้อน่ะ
แม่แม่จำไว้เด้อบ่เนี่ยมอมมันเลยค่ะ
บ่แม่นได้กินอยู่บ่มื้อนั่น
มันก็เมาหมดแล้วเนาะ
กินแล้วเนาะเมนูไทยอยู่
มันก็ส่งสิเซ่พูดแล้วเนาะ น้องอยู่ทำผมทรงนี้เหรอคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องโยกิสบายดีค่ะ สบายดีค่ะมีงานหลายบ่ค่ะ
ได้กิน
ปังๆมากเลยนะคะ ดีใจกับคนที่ถูกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆจากเพจของแม่อุ้ม ทิติรัตน์และขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ